นี่เป็นภาคต่อเมื่อกี้กดผิดนะจ๊ะ นี่เรากำลังลงเขาแม่ง
เฮ้ยตอนนี้เห็นชัดมาก
ต้องข้ามเขาอีกสามร้อยเก้าสิบห้าลูกอ่ะกว่าจะ
ป่าเนาะคนที่สร้าง
เอิ่ม
ถึง จุดที่เราจะต้อง
แต่ที่เราขึ้นจริงๆลูก
ประมาณแปดร้อย
เจาะ
เดียว
กิโลเมตร
ไป กี่กิโลเมตรนะ
แปดร้อยกิโลเมตร
แปดร้อยกิโลเมตร
ร้อยกิโลเมตร
บางคนก็ฉายเดี่ยวนั่งมาคนเดียว
ไม่สร้างมันนู้นมีของเล่นอะไร
ซึ่งบอกอยู่
บางคนก็มาเป็นคู่
กันนี้มา
บางคนก็คู่
รักนะจุ๊บจุ๊บ
นานๆมึงเห็นหุบเขาไหม
เอาแม่งมาเป็นคู่จริงด้วย
บางคนก็มาเป็นคู่อุ้ยเป็นคู่วายด้วย
ใช่
คู่วายอ่ะ แรง
คืออะไร
คู่เกย์ไง
นี่นี่นี่คือบรรยากาศมันก็มีแค่ป่ามึงจะดูอะไรวะ
มันจะถ่ายอะไรวะ
เออนั่นดิกูโง่เนอะ ไม่เป็นไร นี่เป็นบันไดถ้ามึงว่ามึงก็มาจ็อกกิ้งได้
ถ้ามึงว่างนะ
มาคนเดียว ถ้าว่างมากแน่เลยคนแบบนี้
กูไม่มากับมึงอ่ะ
ตรงนี้ไม่มีบันได
โคตรโคตรว่างอ่ะ ปีนเขามันไม่ได้ว่าง
มัน
เดินทะลุป่าแน่เลย
ธรรมดานะ
มันมันแบบว่า
ต้องเดินต้องเดินทะลุป่านะทางนี้
มีแต่ภูเขาหมอก
เขา
อุ้ม
มันมีบันไดตลอดทางไม่ใช่เหรอวะ
ทำทางให้เดินเนี่ย
ใช่ก็ทำทาง
เอาล่ะ
ต้น
ให้เดิน
ตาต้าบอกลากล้องหน่อย
บ๊ายบายค่ะ อัตมน
นาสวานี
บ๊ายบาย
โบลิ่งบอกลากล้องหน่อย
บ๊ายบายครับหรรษมน
บอกลากล้องหน่อยดิติ๊ก
บ๊ายบายอีดำ
สุริยาอย่ายิง
บ๊ายบายค่ะอาจารย์
เธอรีบ bye bye กล้องหน่อยบอกลาหน่อยเออเยี่ยม
ได้
แซนบอกลากล้องหน่อยแซน
บ๊ายบาย
บายบาย
จะ ถ่ายถ่ายช็อตเมื่อกี้ไปไหม
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
กูจะเอาไปตัดออก
บายบาย
ทำภาพแบบวนเรื่อยๆฮะ
ฮะ ฮะ